หลังจากตอนที่ห้านะครับ เราได้ทำเหล็กบริเวณขั้นบันไดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือบริเวณนี้ขั้นบันไดนะครับเรียบร้อยละ ต่อไปครับเราก็จะมาเสริมเหล็กส่วนอื่นนะครับ ก็จะเป็นเหล็กบริเวณนี้ครับ แล้วก็บริเวณนี้นะ รวมถึงเหล็กบริเวณนี้ด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราทำนะในส่วนแรกก่อนนะครับ ก่อนถึงชั้นพักนะครับ เอาละเราก็มาดูตามแบบนี้ครับ ก็เรามีระยะ covering นะครับ จากมุมนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ครับ สองจุดห้า เซนนะครับ โอเค เราก็เริ่มเลยครับ วิธีการคือผมก็จะกดนี่ครับ ดูนะกด T-tape นะครับ ดึงตรงนี้ไป แปะตรงนี้ครับ อันนี้คือแนวที่เราได้นะ ไอ้ตรงนี้คือ สองจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็ดึงมาครับ สองจุดห้า ซีเอ็ม นี่คือระยะ covering ครับ สองจุดห้า ซีเอ็ม จากนั้นครับ เราก็ดึงต่อนะ สมมติอันนี้เราต้องการดึงต่อนะครับ ไป center นะครับ center ของเหล็กนะครับ ดี บี สิบสอง ครับ ก็คือ หก มิล เราจะได้เส้น center line นะครับ แล้วก็เส้นอื่นที่เราเอาออกไปเลยนะ ไม่ใช้เพราะเดี๋ยวงงครับ อันนี้คือ center line ของเหล็กครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวบนนี้ครับนะ อ่ะ ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ เราก็เอาดึงเหมือนกันครับ ตรงนี้ T-tape ครับ สองจุดห้า ซีเอ็ม แล้วก็ดึงมาครับ หก มิลลิเมตร นะครับ หก มิลนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็เส้นอื่นที่เราไม่ต้องการครับ แล้วก็เอาออกไป เดี๋ยวจะงงครับ เรียบร้อยครับ โอเค บริเวณนี้ก็เหมือนกันครับ ดึงเลยครับ สองจุดห้า ซีเอ็ม แล้วก็ หก มิลครับ ทำไมผมผมทำสองขยักอ่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้นะ ง่ายๆครับ จะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวบนก็เสร็จแล้ว นี่ อันนี้คือเส้นบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหล็กสองส่วนนะครับนะ อ่ะ โอเค ต่อไปตรงนี้เราทำให้ครบเลยครับ สองจุดห้า ซีเอ็ม แล้วก็ หก มิลลิเมตร นะครับ จริงๆเราทำรอบเดียวได้เลยนะ แต่ผมอยากจะทำให้ดูนะว่ามันต้องเป็นสองขยักนะครับ จริงๆเราบวกไปเลยก็ได้นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ T ครับ สองจุดห้า ซีเอ็ม นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นครับ หก มิลลิเมตร นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ดึงมาเลยครับ T นะ สองจุดห้า ซีเอ็ม แล้วก็ หก มิลลิเมตร นะครับ สองจุดห้า ซีเอ็ม นะครับ แล้วก็ หก มิลลิเมตร นะครับ อันนี้ก็ดึงทิ้งไปเลย นี่ปึ๊บ นะครับ เอาตัวนี้ทิ้งไป ตัวนี้ทิ้งไปครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เริ่มกันเลยนะว่าทำยังไงต่อนะครับ โอเคครับ หลังจากเราลากเส้นไกด์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มเลยครับ ก็คุยกับอะไรวิวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ล็อกเลย นี่ไง ล็อกเลยครับ ล็อกปุ๊บก็ขยับไม่ได้แล้ว แล้วก็มาดูกัน โอเคครับ เหล็กก็จะวิ่งนะ จากตรงนี้ครับ ไป แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ขั้นที่สามผมกะเลยกลางไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เริ่มเลยครับ ก็ลากเส้นไปครับ แอล ดี สองครับ ไป ก็ลากไปครับ ประมาณนี้ โอเค ไม่ได้แล้วก็กดครับ Draw steel อาร์ บี เอ่อ ดี บี สอง hook ไหม yes covering ไม่มีครับ กดโอเค แล้วก็คลิกที่เส้นครับ เรียบร้อยเสร็จนะครับ ง่ายไหม easy and fun ครับ จากนั้นมาครับเราก็อย่าลืมนะ คือผมแนะนำนะว่าเวลาเวลาเราทำเหล็กครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ copy ไปเลยครับ กันพลาด ตัวนี้ครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ อ่ะ spacing ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยว covering คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กดโอเค กดที่สันบันไดครับ อย่าลืมเลือกเหล็กก่อนนะ เรียบร้อยครับ มันก็จะวิ่งอย่างนี้เข้าไปละ เรียบร้อยครับ อ่ะ ปรับปุ๊บ นะครับ แล้วก็ล็อก ปั๊บ อ่ะ ต่อไปครับ เรามาดูเหล็กตรงนี้ วิ่งจึ๊บไป ขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ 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 อ่า นะครับ เราก็เริ่มเลยครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เราอยากให้มันนะครับ ทับกันก็ได้นะ เนี่ย คือปกติก็มันก็น่าจะตรงนี้ก็ได้นะ เริ่มตรงนี้ก็ได้อะลองดูนะครับ ปุ๊บ นี่ก็ทับกันเลยเนี่ยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวของจริงค่อยเดี๋ยวค่อยดัดเอา ครับ ก็มาตัดเส้นตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ลากเข้าไป คือต้องต้องต้องระวังให้ดีนะ ชิปค้างนะครับ แล้วก็ตัดที่เส้น เนี่ยกรณีนี้ถ้ามันไม่ตัดที่เส้นครับ ระวังให้ดีนะ พอพอดีเนี่ย ไอ้เหล็กตัวนี้ครับ มันขวางอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนระวังให้ดีนะ วิธีการคือเราก็อาจสเก็ตจากจุดที่เราแน่นอนครับ เรารู้นะครับ อ่าดูก่อนเหล็กเหล็กมันวิ่ง เหล็กตัวนี้มันวิ่งล่างขึ้นบนนะครับ โอเค คลิก ชน ชิปค้างไว้ แล้วก็จับครับ จับจุดตัดให้ได้ เนี่ย เนี่ย คือจุดตัดให้ได้ครับ ปุ๊บ แล้วก็ลากลง ชิปค้างไว้ ปึ๊บ นะครับ คืออย่าลืมนะ เหล็กมันต้องไขว้กันนะ มันจะรับแรงได้นะครับ คือถ้าถ้าวิ่งบนก็ต้องมามาชนล่างนะ อันนี้ก็ลงมา อ่ะ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็กดเลยครับ ดี บี สิบสอง นะครับ ฮุกไหม yes กดโอเคครับ แล้วก็จิ้ม เรียบร้อยครับ เราก็ได้เหล็กตัวนี้มา อ่ะ ถ้ามันหันหน้าแบบนี้ครับ แปลว่ามันหันผิด หันดูครับ แล้วก็กดเส้นขวางไว้ก่อน อย่ามาทางนี้นะ นี่ครับ กดโอเคครับ แล้วก็ไล่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ โอเค คืออาการแบบนี้ครับ มันชนกับเหล็กเส้นนี้ เราไฮก่อน นี่ครับ มันชน มันชนกับเส้นนี้ครับ คือมันชนกับตัวเนี้ย ไฮก่อน นี่ครับ อ่ะ คราวนี้ก็กดโอเคครับ แล้วก็กด อ่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ Vis ทู ช่วยครับ นี่ Vis ทู ปลั๊กอินที่เราใช้นะครับ Vis ทู ก็คือตัวเปิดปิดนะครับ เปิดตา อ่า อันนี้ก็จะมาเป๊ะนะครับ อันนี้ก็คือจะซ้อนกันอยู่อย่างนี้ครับ นี่ อ่ะ โอเค ก็จะได้มากดที่เหล็กครับ แล้วก็ spacing ครับ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ไม่ใช่ดิ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กดโอเค แล้วก็จิ้มที่สันบันไดครับ ปั๊บ โอเคครับ ตอนนี้ครับจะเห็นนะ เราก็จะได้เหล็กตัวนี้มาแล้วครับ นะ ด้านข้าง นะครับ โอ้โห นะครับ อืม ตัวผิดตัวผิดตัว ตัวนี้ต่างหาก อ่ะ โอเคครับ ก็ได้ละนะ ก็เช็คดูครับ นี่เลื่อนมา โอเคครับ เรียบร้อย เอาละ ต่อไปครับ เราจะมาตัวด้านบนครับ ก็ทำเหมือนกันเลยครับ ตัวด้านบนนะครับ อ่ะ แล้วก็กดด้านข้างครับ แล้วกด Align View X-ray Mode ตอนนี้นะครับ เราก็ต้องการ ต้องการตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้วิ่งปุ๊บปุ๊บมาตรงนี้ แล้วก็วิ่งตรงนี้ครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เหมือนกันเลย อ่ะ มาเลยครับ ก็เหล็กตัวนี้มันก็จะวิ่งมาจากนี้เหมือนกันครับ วิ่งไปนะครับ ชนตรงนี้ ก็วิ่งต่อด้านนี้ครับ ไป ชนตรงนี้ นี่ครับ จุดตัด ปั๊บ แล้วก็วิ่งลงมา ลงมาที่ขั้นที่สาม เลยมานิดนึงนะครับ ก็ไปดูตามโค้ดวิศวกรรมนะครับเขาจะเขียนไว้ อ่ะ เรียบร้อยครับ จากนั้นกด ดี บี สิบสอง yes แล้วก็กดครับ ที่เส้นเลย ปึ๊บ นะครับ ปรากฏว่ามันอะไร มันงอขึ้นใช่ไหม เหมือนเดิมครับ Ctrl Z ก่อน undo L ดีสอ ลากเส้นปิดครับ กดโอเค แล้วก็ใส่แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว easy and fun ครับ อือหืออันนี้ผมผิดอีกแล้ว เพราะว่าอะไร ไปอ้างอิงตัวล่างครับ ไม่เป็นไร ลบทิ้งไปเลยครับ ไปอ้างอิงตัวล่างไง จริงๆไม่ควรอ้างอิงตัวล่างนะครับ เหล็ก เราให้ดีนะ เหมือนผมไม่พลาดนะครับ อ่ะ กดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลยครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กดโอเคครับ ก็จิ้มตรงนี้ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว และตอนนี้ครับ ถ้าเราดูครับ เหล็กบันไดของเราก็จะเรียบร้อยแล้วครับ อย่างง่ายดาย อ่ะดูด้านข้างนะครับ คือในอดีตเนี่ยโอ้โหยากมากนะ นี่ครับ นี่คือใส่แป๊บเดียวครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเค อ่ะ คลิปต่อไปครับ เราจะมาลองอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บด้านบนนี้ แล้วก็ตามด้วยเหล็กเสริมนะครับ ต่างๆ ในแนวขวางนะครับ ถ้าเราดูตามแบบนี้ ก็จะเห็นเหล็กขวางนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยนะครับ เป็น อาร์ บี เก้า นะ วิ่งอยู่นะครับ เป็นสารเป็นตะแกรงอะไรตรงนี้นะ